ฮีโร่ พี่แพนด้าบ้าพลัง พี่เต้พระรามเจ็ด แล้วก็พี่มีนบุรีนะครับผม เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อันนี้มือถือใครวะ
ของพี่อม
Nakarin เหรอไม่ใช่ข้างๆนี้นะ
ใช่ใช่ อ๋อไม่ไม่ไม่
มีรูปหน้าใครป่ะตะกี้
เอาละครับบอลเริ่มแล้วนะตอนนี้ 671ได้บอล
พี่มิน ไว้นี่
น้องๆพี่มินพี่ไงพี่มิน
ใจเย็นใจเย็น
ไปแล้ว
อย่าเตะอัดกูตอนกูยิงก็พอพอละ
พี่เต้ ยังวะกู เปลี่ยนชุดครบให้กูมาพากอีกแล้ว
ไอ้
มาคนแรกให้กูพากอีกแล้ว
<laughs>
671ได้ข่าวซ้อมมาดีครับจังหวะนี้คือหลังมาด้า671ส่งตัวแทนมาพากได้นะครับ ขอรายชื่อด้วย
อุ้ยช้อนหล่น
กองเชียร์นะครับท่านใดอิ่มแล้วนะครับเข้ามาเชียร์บอลได้นะครับผมในสนามนะครับ
ร้อนว่ะร้อน
โอ้โห671มีกองมาด้วยมีกองเชียร์มาด้วย
อย่าทำอย่างนี้กับกู เฮียมือป้องกันตัวเองไม่ได้สัส โอ้โห
ลูกนี้
ชอบการตีกลองว่ะ <laughs> โอ้ยพลิกสวย
671ถ้าชนะไม่ให้กินเบียร์นะครับ
ไม่ได้กินแล้ว
ห้ามชนะนะชนะไม่ให้กินเบียร์
กลัวปิวอ่ะ
ฮะ
กลัวตั้งแล้วบอลโดนแล้วเรียบร้อยแล้ว
เออ กูกลัวถ้วยกูปลิวอะไรตอนนี้
เอาหน่อยเอาหน่อยไอ้เฮ้ย บอลเป็นของ671ครับมาทางฝั่งขวาเข้ากลางจังหวะนี้เต้ สวยงาม เราเล่นทั้งหมด4 quarter นะครับ quarter ละ15 นาทีนะครับผม เต้ลูกนี้ทำบอลขึ้นไปจ่าย ไปได้ โอ้โห สูสีมากฮะสูสีมาก มาเชียร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ
ว้าว
โอ้ยโอ้ยเสียวอ่ะเสียวอ่ะ
เออหรือว่าเราเล่นโกได้วะ
โอ้ยกลัวย้ายไป
ไม่แต่เล่นโกได้ไหม อยากลองเล่น
ลองดิ
ย้ายลำโพง
ไม่เอา เฮ้ยสวยพี่ โอ้โห เกือบไป
ดีแล้ว
สวยสวยพี่มีนสวย
ถ่ายไม่ทัน
อ๋อเหรอ
โอ้ย
ไหวไหม
ต่อเล่นต่อว่าแกไม่ว่า
น็อกแล้วครับน็อกน็อก
เอาเป็นว่าจ่ายให้พี่ลูกนี้6-1เริ่มทำเกมได้แล้วนะแพนด้าว่าไง แพนด้าผู้ปกครองมาไหมวันนี้ ไป
<laughs> โอ้คุณจ่ายบอลพลาดเลยแหม
ไม่เป็นไร ขนุน นุปิด โอ้โห6-7-1นี่เอาตัวรอดเก่งมากครับ จ่ายไปแล้ว
โอ้เชี่ย
เก่งมากพี่เมย์
ได้
ไปหลุด แพนด้าว่าไง สวยงาม
เฮีย
ย้ำอีกครั้งนะเราเล่นทั้งหมด4 quarter นะครับสกอร์นับรวม
ตอนปีเรามีแบบนี้ไหมวะ
quarter ครับผม ตอนนี้ 0-0ครับผม
กีฬาสีเลยวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น
น้องเพลินยังไม่อิ่มอีกเหรอครับน้องเพลิน นะ มาจังหวะนี้น้องโอ้ย ไปเนี่ย ไปอยู่แถวนู้นดีกว่า
โอ้แม่งปิดหมดจริงว่ะ
โอ้ยเฮ้ยยัง
พี่เมย์ไป สกอร์ยัง0-0นะฮะ6-7-1ตอนนี้ต้องแก้เกมนะครับ
พี่มาดิพี่
ตอนนี้มีเสื้อ
เฮ้ย
ไม่เล่นเหรอพี่
ทีมมาด้วยนะสีเขียวนะครับผม
เพราะว่าพี่ไม่เล่นเลยผมเลยไม่เล่นอ๋อ
คุณนี่เห็นอนาคตเหมือนกันนะ
จังหวะนี้
ยังไม่เห็นมึงมาเลยมาถึงบอกว่าผมไม่เล่นตามพี่นี่แหละ
เนี่ยสุดยอดไหมล่ะพี่ ผมไม่เคยเห็นพี่เล่นเลยไงอยากเห็นพี่เล่น
มองกลางไปแล้ว
ตกใจกันหมดเลย
สวยงาม
โอ้ย
สลันแล้ว สลัน
เอาอยู่เอาอยู่
นี่สลันสลัน
เอาอยู่เอาอยู่
เฮ้ยในเว็บเด้งแล้ว1-0ใช่ไหม ยังไปหลบไป
เอาแล้วอุ้ย
สวย
เร็วเกินเสียดายนิดเดียว โดนโตแล้ว
ยังไงเอ้ย
สวย
เมย์ไป ครับ วันนี้
เสกเข้าไป
ขนุนยังไงเอ้ยเบาๆ
อันนี้คืออัปเกรดใช่ไหมเนี่ยมีการจับด้วย
เออ
อัปเกรดรุ่นแล้ววะของจริง
เตะ ยังไง พี่เบียร์สู้ๆครับ พี่เบียร์ยกมือพี่เบียร์ยกมือครับโอเค ไปครับไอ้หลุดลูกนี้ยังไง
สวย
ได้กรรมการได้เปล่าเตะมุมเตะมุมเตะมุม เฮ้ย
พี่บอกพี่เล่นไหมเนี่ย
เล่นโอ้โห
671 เริ่มทำเกมขึ้นมาได้ครับ
เล่น
พร้อมสักขนาดนี้
ในเว็บเด้งแล้ว 1-0 ยังไง
เปรี้ยวอ่ะ
เอาไหม เอาหน่อยครับเอาหน่อยลูกแรก
เออได้
ไอ้นุก
ส่งคืนสวย
หมกตั้งมาขนุน พี่เมนยังไงพี่เมน
เล่นเร็วเล่นเร็วแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้วยังไง
เชียร์ เชียร์
เคลียร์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 
เอ้ยเบอร์ 9เอ้ย
เอ้ย สวย
ล็อกสวยครับพี่
นิดเดียว
สวยสวย
โตโต้ไอเอไปหาก่อนเลยนะ แหมไม่มาหาเรื่องก่อนเลยนะ ไปแล้วไปได้ ยังไง
ไปแล้วไปแล้ว
ยังไงเปิดมาพี่เต้ กันไว้กันไว้ เฮ้ย ไปพี่มีนไป สวย
เฮ้ยหู
เล่น เอ้ยเอ้ยเอ้ยยัง
แล้ว
ไม่ไหวบอกไม่ไหวยกมือบอก มีป้ายเชียร์ด้วยครับ6 นาทีสุดท้าย
เฮ้ย สวย
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนุนไอ้หนุนลูกนี้ไอ้หนุนยังไง พี่มีนพี่มีน ไอ้นุ๊กไอ้นุ๊ก พี่มีน
ยิงครับพี่ยิงเลยยิง
ไอ้หนุนยังไง
แม่งกรีด <laughs>
<laughs>
บอลมาทางกลับซ้ายลูกนี้แล้ว
เชี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
1-0ครับผม671ครับ
ใคร
เฮ้ยเปลี่ยนตัวกองหน้ากองหน้า พี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ด พี่โอพี่โอ
ไปพี่ไปพี่
ลงไปก่อนลงไปก่อน
ไปพี่ไป
เออ
Nakarin สู้ๆ Nakarin
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ครับเอาใหม่
ขอดูฟอร์มหน่อยสิเป็นไงบ้าง
ได้บ่อย
671ชนะเยอะไม่ให้กินเบียร์นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ชนะ1-0 2-0พอให้อภัยได้นะ
อ๋อ
เอาใหม่เอาหน่อย661เอาหน่อย สามเล่นลูกนี้ โอ้ย พี่อมยิง โอ้ยเซฟอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย
โอเหนียว
เราถือว่าเราส่งกันเยอะไป เราน่าจะยิงกันมากนะ
<laughs> เออจริง
ไอ้เนี่ยเราส่งกันเยอะไปนิดนึง
โอเค
เอออย่างเงี้ยเอาอย่างนั้นดิยิงกันหน่อยเถอะ
อัปเดตสกอร์นะฮะตอนนี้เหลือเวลาอีก3 นาทีนะครับ671นำ661อยู่1-0ครับขอเสียงกองเชียร์671นะครับผม กองเชียร์661อย่าเพิ่งกินหมูครับขอเสียงเลยครับกองเชียร์661กินหมูอยู่กินหมูอยู่
เออ
เอาไป
เล่นอะไรกัน
ไปแล้วหลุดแล้ว
เออ
คอนเนอร์กรรมการบอก corner
ได้ดื่มเบียร์แล้ว
พี่โอมเปิดลูกนี้
พี่มอสดื่มแล้ว
โอ้โห หายแพนด้าพี่เมย์ว่าไง
เหนื่อย มันเหนื่อยจริงไม่ไหวแล้ว
ไอ้นุไปแล้วครับ ไปแล้วไอ้นุยิงนุยิง
เฮ้ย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 
ลง เฮ้ย
ได้เออเออ
รอก่อนรอก่อน เฮ้ย อีก2 นาทีเอาหน่อย6-1เอาหน่อยครับ2 นาทีครับผม ยังไง ไหว
สวัสดีครับ
เฮ้ย
อ้าวไอ้เมินแม่งได้ข่าวตะคริวขึ้น ขอโทษน้องขอโทษขอโทษ
ใช่ พี่โตไม่ไปไงโอ้โหไม่มีตัวเปลี่ยนเลย
พี่ทำอะไรน้องเนี่ย
ประตู
โอ้โห
ปวดตาไม่รู้ให้ทำไงอ่ะไม่รู้ว่า
ปวดตาแล้วยังไง
ทำไป
ปวดตา
ไม่เป็นไร
เป็นดิ
ใช้เท้าเตะ
เอาไอ้เหี้ยแล้วกูเตะบอลไม่ใช่ตาเหรอวะ
ไม่เป็นไร
กลัวนะเนี่ยอ๋อ
เฮ้ยบัง
กาฟิลยกมือหน่อยกาฟิลยกมือหน่อย
กล้อง
เสียดายมีแฟนแล้วใช่ไหมใช่ไหมมีแฟนแล้วใช่ไหม
เออ
พี่มอสบล็อกตลอดวะ
ไม่มีไม่มี
สกัดตลอดคนนี้
น้องแพนด้า เอาหน่อยครับ ไปแล้วหลุดแล้ว6-1หลุดแล้วยังไง ยังไง พี่เบียร์ยกมือหน่อยครับยกมือก่อนค่อยเล่น เฮ้ยไอ้เจ้า ไปไป เอ้ยเบาเบาเบา
โอ
อ๋อใจเย็นครับใจเย็น
้
ใจเย็นนะใจเย็น้
โอ
ถังขยะไหน
ผมยกมือหน่อยพี่โอมยกมือหน่อยครับยกมือหน่อยครับ เบอร์ 9เบอร์ 9พี่โอมครับ
ตรงผม
มีแฟนแล้วได้ข่าว
อิ่มแล้ววะกินไม่ลงอ่ะ เดี๋ยวรอเบรกก่อนแล้วกัน
ป้องกันป้องกัน เฮ้ย
ดูใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาชัวร์ชัวร์เอาชัวร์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 
ยับเลย ครึ่งแรกยับ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเร็ว เปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนชุด เมินเปลี่ยนชุดเร็ว
โอเค quarter แรกเราซ้อมนะครับ quarter แรก
ซ้อมซ้อม
หยอกหยอกเราเล่นเราเล่น warm warm quarter warm ไปพี่โอม อายเขาไม่นี่โหหนึ่งอายเขาไม่นี่ โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หมดเวลาแล้ว
เออนานแล้วนะ
อุ้ย
ไป ยิง
เข้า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 
3-1 ใช่ไหม
เอาเชื่อ เข้าครับเข้าครับ
ไม่เข้าไม่เข้า
เข้าครับเข้าเข้า
VAR VAR ครับ
เข้าครับเข้าเข้า
VAR
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
โอ้
กรรมการว่าไงเตะมุมเตะมุม
โอ้
อ๋อผมพี่ปะ
ไอ้ท็อปเตรียมตัวท็อป
เฮ้ย
เป็นไงเหนียวไหม
โอ้ เหนียวเกินเหนียวเกิน
ไอ้เหี้ยทำไมเกินไปจังวะ
ไม่เล่นแล้ว เหนียวเกินเหนียวเกิน
โอ้โหมึงจับบอลมือเดียวเลย
เสื้อเหลืองเล่นกินเบียร์แล้ว
เหนียวคนนี้
เกินไป
เหนียวเกิน
เหนียว โคตรเหนียวเลย
ให้พี่จับประตูไปน้อง
เขาเล่นดีจัดเออ
ไปอีกแล้ว
กูว่าซ้อมกันมานานเนี่ยซ้อมกันมาหลาย
ไปอีกแล้ว เฮ้ยไปแล้ว